สวัสดีจ้า สวัสดีจากประเทศตุรกีเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็เวลา <coughs> 18 นาฬิกา 51 นาทีเนาะจ้ะเนาะ <coughs> มื้อนี้เจ็บคอจักหน่อยนะจ๊ะ หองแต่เช้า มื้อนี้ก็สิมาเม้ามอยทักทาย หลังจากบ่ได้อัดวิดีโอหลายมื้อนะจ๊ะ ได้ลงแต่คลิปสั้นนะจ๊ะเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาติดตาม มื้อนี้มีข่าวดีๆ สิมาบอกเรื่องเด็ดๆ นะจ๊ะเนาะ สะใภ้ตุรกีนะจ๊ะเนาะ สะใภ้ตุรกี มาเว้าสู่ฟัง เพิ่นทักมาหลังไมค์นะจ๊ะเนาะ <coughs> เพิ่นทักมาหลังไมค์ มาคุยว่า พี่วัน หนูน่ะมีปัญหา หนูน่ะมีปัญหา หนูมาอยู่ประเทศตุรกีนี่ หนูเป็นคล้ายๆ ติดคุกเลยว่าซั่นเด้ หนูคล้ายๆ ติดคุกเลย หนูบ่รู้ว่าสิไปปรึกษาไผ บ่รู้ว่าสิไปคุยกับไผ หนูก็เห็นมีแต่พี่วันนี่ล่ะ เป็นตาคุย เป็นตาปรึกษา ยอมรับฟังความคิดเห็นหนูโน่นนั่นนี่ ให้คำปรึกษาว่า น้องๆ เพิ่นมาเว้าเนาะ ก็ตะเล็ดโตนเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นว่า มาอยู่ตุรกี มันเป็นบ้านสองชั้นเนาะ เพิ่นกับสามีนี่ก็อยู่ชั้นล่าง บัดนี้แม่กับพี่สาวกับพี่ชายก็อยู่ชั้นสองเนาะจ้ะเนาะ อยู่ชั้นบน อยู่ชั้นสอง บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า สามีตอนแรกก่อนที่เพิ่นสิมา บินมาตุรกีมาแต่งงาน สามีเพิ่นว่าถ้ามาแล้วจั่งค่อยแยกบ้านออกไปอยู่ต่างหากว่าซั่นเด้ พอมาแล้วโน่นนั่นนี่ สามีก็บ่แยกนะจ๊ะ ปัญหาครอบครัวก็เกิดขึ้น น้องเขาก็อดทน อดทนนะจ๊ะ อดทน ก็อยู่มาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว ทีนี้ก็เลยสงสัยน้องเขาก็สิอัดอั้นตันใจอีหลีนะจ๊ะ ก็เลยโทรมาปรึกษา ก็เว้ากันว่า อยู่แบบติดคุกนะ เว้าง่ายๆ น้องเพิ่นเว้าเนาะ แบบติดคุก ไปไสก็บ่ได้ไป ส่วนมากสามีนางนี่ก็สิเอาเวลาไปอยู่แต่นำพี่สาว อยู่แต่นำพี่ชาย อยู่แต่นำแม่ ให้เวลาอยู่กับแม่ ให้เวลาอยู่กับครอบครัวเจ้าของ โดยที่บ่พาน้องออกไปเที่ยวไส ออกไปเล่นไส แต่ว่าก็ซื้อเสื้อผ้า ซื้อกับข้าว พาไปซื้อกับข้าว ซื้อเสื้อผ้า ซื้อกับข้าว ซื้อของใช้อยู่ แต่ว่าเงินก็บ่ให้ติดกระเป๋า เงินบ่ให้ติดกระเป๋าจักบาท นั่นแหละจ้ะ ในเคสนี้นะ ที่เว้าสู่ฟังเนาะ น้องเขาก็บ่รู้ว่าสิอดทนได้ฮอดมื้อใด น้องเขาก็กำลังสิอยากกลับประเทศไทยแล้ว คือใจนี่ไปทางประเทศไทย 70 แล้ว เหลืออยู่แค่ตุรกีนี่ 30 70 30 นะจ๊ะ เหลือน้อยซะเหลือทน บ่รู้ว่าสิอดทนฮอดมื้อใด นางว่าเนาะ นี่แหละจ้ะ วาสนาเนาะ นางก็ว่าอยู่วาสนาหนูเนาะ หนูมาเจอสามีจั่งซี้ วาสนาคนเฮามันบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ บางคนก็เจอดี บางคนก็เจอชั่ว บางคนเจอดีก็แล้วไป ถ้าเจอดีก็ดีอีหลีจ้ะ สามีตุรกี บ่ให้เฮ็ดงาน อยากกินหยังก็ได้กิน อยากไปเที่ยวไสก็ได้ไป อยากไปทางใดก็ได้ไป ขอเงินเท่าใดก็ได้ บางคนนะจะเจอสามีดีๆ นะจ๊ะ นั่นล่ะจ้ะ เขาเรียกว่ามันแล้วอยู่แต่วาสนา สุดแท้แต่วาสนา คือเพลงพรศักดิ์เพิ่นเว้าน่ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ มันบ่มีอิหยังแน่นอน เฮาต้อง ถ้าบ่ดีเฮาก็แค่เลิก พี่วันก็บ่รู้ว่าสิให้คำปรึกษานางจั่งใด นางก็ว่านางอดทน นางบ่อยากโต้ บ่อยากเถียง บ่อยากเว้า อดทน อดได้ฮอดมื้อใด อดบ่ได้ก็คือนางก็สิกลับประเทศไทยนั่นแหละจ้ะ ก็แค่นั้นนะจ๊ะเนาะ หาผัว เอาผัวมันก็คือซื้อหวยนะจ๊ะ ซื้อถืกก็โชคดี ซื้อบ่ถืกก็โชคร้ายนะจ๊ะเนาะ มันเว้าบ่ได้นะจ๊ะ อยู่ไสก็มีคนดีคนชั่ว อยู่ไทยก็คือกัน ก็มีคนดีคนชั่วนะจ๊ะเนาะ แล้วแต่เฮาสิไปพ้อ แล้วแต่เฮาสิไปพ้อคนดีคนชั่ว เฮาสิไปพ้ออยู่หม่องใดเนาะจ๊ะเนาะ มันบ่ได้ว่าสิพ้อคนดีตลอด บ่แม่นว่าเห็นหมู่พ้อผัวดีก็สิอยากได้คือหมู่ บ่แม่นเด้จ้ะ บางคนทักมาว่า พี่วันหาให้หนูแหน่ หนูอยากได้แฟนดีๆ คือสามีพี่วันจั่งซี้ มันก็บ่แม่นนะจ๊ะเนาะ มันเป็นไปบ่ได้ดอกจ้ะ ถ้าเกิดมาจั่ง ตอนคุยกันอยู่เขาก็ดีเบิดล่ะจ้ะ ดีเบิด พอมาอยู่นำกันแล้ว เขาเรียกว่ามันเห็นขี้พื้นกันเนาะจ้ะเนาะ เห็นขี้พื้นกัน เห็นไส้เห็นพุงกันเบิดเด้บาดนี้ ธาตุแท้ออกมาแล้วมื้อนี้ อยู่นำกันได้ประมาณเดือนหนึ่ง เริ่มสิออกหางสอดพะวอออกมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ มันก็เว้าบ่ได้ เว้ายากเนาะจ้ะเนาะ ให้พิจารณาเอา แล้วก็ให้ทำใจไว้ ทำใจไว้ว่า ถ้าเกิดว่าพ้อผัวบ่ดี ต้องพร้อมสิกลับประเทศไทย ให้เตรียมเงินไว้ มีเงินไว้ อักแอกเงินไว้ มานี่ต้องเตรียมเงินไว้ อย่างขี้น้อยๆ ๆ ก็ใส่บัญชีไว้ 30,000 40,000 นะจ๊ะเนาะ พอมีค่ารถเดินทางกลับประเทศไทย ถ้าอยู่อิสตันบูลก็พอมีค่ารถไปสนามบิน จากสนามบินไปประเทศไทยเฮา ก็จองตั๋ว จองตั๋วต่อ ถ้าเป็นตั๋วต่อเครื่องจั่งซี้ มันก็บ่แพงเด้จ้ะ 10,000 กว่าบาท เฮากลับประเทศไทยเฮา เฮาก็สามารถซื้อขาเดียวได้เนาะ แม่นบ่ล่ะ ถ้าเฮาเป็นคนไทย เฮามาตุรกี เฮาต้องซื้อสองขา ตั๋วไปกลับเนาะจ้ะเนาะ อันละจ้ะ มันเป็นอิหยังที่เว้าบ่ได้ เฮาต้องเตรียมพร้อมเด้ เอ๊ะ บ่แม่นว่าสิโลกสวยตลอดเด้จ้ะ เฮาต้องเบิ่งว่าถ้าเกิดมาจั่งซี้บ่ดี ต้องกลับประเทศไทยได้ มาบ่ดีเฮาก็บ่เอานะจ๊ะ บ่ต้องอยู่ บ่เอา บ่อยู่ดอก บ่ดี ผัวบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ กลับเลยจ้ะ บ่ต้องอยู่ ถ้าผัวดีมันก็จั่งเป็นตาอยู่ ชีวิตเฮาเนาะจ้ะเนาะ รักที่ดีคือรักตัวเองเนาะ กลับไปบ้านเฮายังมีญาติพี่น้อง ยังเว้ารู้ภาษา ยังไปนั่นไปนี่ได้ หาเฮ็ดงานได้เด้อจ้ะเนาะ แม่นบ่ล่ะ อย่างขี้ร้าย ถ้าคนบ่มีความรู้ก็เฮ็ดงานบ้าน เป็นแม่บ้าน เป็น รปภ. พนักงานทำความสะอาด พนักงานเสิร์ฟ บ่อึดบ่อยากจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ ออกมาเตือน มันมีหลายคน หลายคนมาบอกว่า โอ๊ย เจ้าต้องโอน เจ้าอยากได้ผัวฝรั่ง เจ้าอยากได้ผัวรวย เจ้าต้องโอนเงินมาเข้ากลุ่มนำข้อย ข้อยสิหาผัวฝรั่งให้ บ่ต้องไปเชื่อดอกจ้ะ แม้แต่ผู้เพิ่นบอกน่ะ เพิ่นก็บ่รู้ดอก ฝรั่งคนใดรวย คนใดทุกข์ อาชีพใด อาชีพหมอ เป็นหมอ เป็นครู เป็นทหารใหญ่ๆ ก็บ่แม่นว่าสิรวย บางคนก็เป็นหนี้ก็มี ฝรั่งจ้ะ บ่ต้องไปเชื่อกูรู หาเองเลยจ้ะ หาในแอป หาเอง คุยเอง เฮาเลือกเอง เฮาบ่ต้องไปโทษไผ ถ้าพ้อผู้บ่ดีก็ถือว่าวาสนาเฮานะจ๊ะ ถ้าพ้อผู้ดีก็ถือว่าวาสนาเฮานะจ๊ะ บ่ต้องไปให้คนอื่นหาให้ ถ้าคนอื่นหาให้นะ ถ้าบ่ดีก็ต้องว่า เป็นนำเจ้านั่นล่ะ หาผัวมาให้ข้อยบ่ดี เป็นนำเจ้านั่นล่ะ หาผัวมาให้ข้อยบ่มีเงินนะจ๊ะ หาเอง ถ้าบ่มีเงินก็วาสนาเฮา ถ้ารวยก็วาสนาเฮานะจ๊ะเนาะ นั่นล่ะ พี่วันสิออกมาคุย นั่นล่ะ เคสของน้องเพิ่นเนาะจ๊ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นประเทศตุรกี เยอรมัน ทางโซนยุโรป มีคนดีคนเลว คนทุกข์คนยากเบิด จั่งเยอรมันนั่นก็ไล่เมียออกจากบ้านก็บ่อึดบ่อยาก อยู่ไสมันก็มีแต่คน เทิงคนดีคนเลวเนาะจ๊ะเนาะ แต่ว่าคนต่างชาติมันก็สิดี ดีกว่าคนไทยหน่อยหนึ่ง ความรับผิดชอบเขาสูง คนต่างชาติเขาดูแลเมียดีกว่าคนไทยนะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะ โอเคเนาะ แต่ว่าคนไทยเฮาก็มียกเว้นอยู่ ผู้ดีก็มีนะจ๊ะเนาะ บ่ได้เหมารวม นั่นล่ะ พี่วันสิออกมาเตือน ถ้าบ่ดีก็คือเลิกนะจ๊ะ มันอยู่กับวาสนาเฮานะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้ก็มาเว้าสั้นๆ บ่ต้องเว้ายาวนะจ๊ะ ถ้าเว้ายาวมันฟังแล้วมันเบื่อนะจ๊ะเนาะ ลงทีละ 9 นาที 10 นาที เข้ามาฟังเอานะจ๊ะเนาะ โอเคเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้หวัดดีจ้า